สวัสดีครับ ดูสภาพ มันคือเครื่อง สแมช 110Pro ตัวคลัตช์มือนะครับ หรือว่า สแมช D สแมช Junior ประมาณนั้นไหม ผมไม่แน่ใจ น่าจะเป็นรหัส สแมช D นะ คนที่ดูแล้ว เคยดูคลิปนี้แล้วก็จะรู้สึกว่ามันซ้ำนะ เคยดูแล้วก็ไม่เป็นไรครับ ก็เลื่อนผ่าน แต่สำหรับคนที่ขี้เกียจย้อนไปดู ผมก็อยากจะ ให้ดู ว่า สแมช เนี่ย สแมช D นะครับ สแมช ตัว สแมช ปัญหาหนึ่งของเขานะ ปัญหาหนึ่งของ สแมช เลยก็คือ ตัวคาบูครับ คาบูเรเตอร์ของ สแมช เนี่ย มันจะมีผ้าปั๊มอยู่ด้านข้าง นะครับ อยู่ด้านข้างผ้าปั๊มของ สแมช นะ ไม่เชื่อไปลองดู ตัวเนี้ยผ้าปั๊มมันจะชอบเสีย พอเสียแล้วตัวเครื่องมันจะห่อ นะครับ มันจะห่อ ถ้าใครหาเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเลยนะครับ จะดีแล้วรถจะเดินนิ่งนะครับ แต่ของผมเนี่ยผมเลือกที่จะปิด ก็คือไม่เปลี่ยนไม่ซ่อมผ้าปั๊มนะครับ ก็คือปิดเลยผมใช้ ข้างในฝา M100 อ่ะ มันจะมีพลาสติกบางๆอยู่ใช่ไหม แงะออกมาแล้วก็มาตัดให้เข้ารูปแล้วก็อุดปิดเลย ปิดแล้วก็เรามาทำการจูนคาบูเราทีหลังให้มันนิ่งนะครับ แต่ถามว่าดีไหมมันก็สู้ของเดิมไม่ได้ นี่คือข้อเสียข้อหนึ่งของ สแมช นะครับ สแมช เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องนี้แหละครับ เรื่องผ้าปั๊มที่ข้างคาบูเรเตอร์นี่แหละ นึกไม่ออกเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ มาดูอันนี้ก่อน อันนี้ผมเตรียมการไว้หมดแล้วนะ ผมลองแล้วสตาร์ทแล้วไฟมันออกนะ ลองสตาร์ทแล้วไฟมาที่หัวเทียนนะครับ แต่ยังไม่ได้ติดเครื่อง เนื่องจากว่า จังหวะการสตาร์ทเนี่ยมันไม่ได้รอบ เพราะว่าตั้งกับพื้น พอไม่ได้รอบแล้วก็เลยยังไม่ได้ลองคาร์บูเรเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ แต่คาบูตัวเนี้ยผมแปลงนะ ผมใช้เป็นคาบูรู้สึกว่าเป็นเว็บนะ เป็นคาบูเว็บมาใส่นะครับ มาใส่ ส่วน สแมช เนี่ย สแมช มันมีหลายรุ่นนะ มันมีหลายรุ่น อย่าคิดว่าเอากล่องรุ่นไหนมาใส่ก็ได้นะ ซึ่งคลิปนี้ผมทำไปนานแล้วแหละ ทำไปแล้วตอนผมทำเครื่องลูกเนี้ย อย่างตัวนี้มันเป็น สแมช D นะครับ สแมช มันจะมีรหัสกล่องเห็นไหมฮะ มันมัวมัว ตัวเนี้ย อันเนี้ยกล่องตรงรุ่นนะครับ มันจะมีรหัสเนี่ย มีเลข เนี่ย ให้ดูตัวเลข number ตรงนี้นะครับ ตัวเลขเนี่ย โอ้ย สแมช D มองไม่เห็นผมก็ตาไม่ดีเนี่ยครับ สแมช แต่ละรุ่นกล่องไฟไม่ใช่ใส่กันได้หมดนะครับต้องดูต้องหาข้อมูลว่ามันตรงรุ่นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าจังหวะการจุดระเบิดมันไม่เหมือนกันนะครับ นี่คือกล่องของ สแมช D นะครับ สแมช 110 คลัตช์มือนะครับ ใช้กล่อง number นี้นะครับ number นี้นะครับ นั่นคือ สแมช D ที่ต้องสำคัญนะครับ ก็คือกล่องนี่แหละ แล้วก็ปัญหาหนึ่งก็เรื่องคาร์บูเรเตอร์นี่แหละครับ ถ้า อีกเรื่องหนึ่งลืมบอกไป นี่คือแผงชาร์จ ซูซูกินะครับซูซูกิจะใช้สังเกตนะครับ แผ่นชาร์จนะครับ แผ่นชาร์จมันจะทรงเหมือนกันกับเวฟ110เวฟ100เวฟ100K นะครับหรือว่าเวฟ U Box เนี่ยแหละ100 U Box สังเกตดูเห็นไหมครับที่นิ้วชี้ผมชี้เนี่ยมันจะเป็นสีเขียวของซูซูกิจะเป็นสีเขียวนะครับ แต่ถ้าเป็นของ Honda ตัวพลาสติกที่ผมชี้อยู่เนี่ยมันจะเป็นสีดำ นะครับ แล้วก็ไอตัวเข้าออกของไฟเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ ถ้าซูเนี่ยต้องเป็นของสีเขียวนะครับ ต้องเป็นสีเขียว ถ้าซื้อของหรือว่าลองเช็คดูนะครับ เผื่อว่าเพราะว่ายังไงสแมัชมันรถเก่า บางที ทางเจ้าของเขาไปทำการแก้ไขมา เขาอาจจะซื้อมาไม่ตรงรุ่นนะครับ ดูให้ดีนะครับ มันจะเป็นสีเขียวถ้าซูซูกินะ แต่ถ้า Honda จะเป็นสีดำนะครับ ไอตัวที่นิ้วชี้ผมชี้อยู่เนี่ย แล้วก็จังหวะตำแหน่งสายมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันอ่ะทีนี้มาดูกล่องสายของกล่อง บางคนอยากจะรู้ว่ากล่องไหนไปไหนสายไหนไปไหนนะครับ สายไฟเนี่ยผมแปลงแล้วนะ ผมแปลงผมไม่มีสายแบบถูกต้องนะครับ ผมก็แปลงมานะครับดูนะครับ มันจะมีสีอยู่ ประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นสีเส้นนะครับ สีแจ็คนะครับ สีเส้น ข้างบนสุดเนี่ยที่ผมใช้สีน้ำเงินขาวเนี่ยคือสาย pulser นะครับ สาย pulser coil นะครับ ส่วนใต้สาย pulser coil ลงไปดูอย่างนี้ก่อนนะ ดูอย่างนี้ก่อน ดูอย่างนี้นะครับ นี่คว่ำลงอย่างนี้นะ ใช้ number คว่ำลงนะครับ อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ ตำแหน่งมันดูตรงนี้นะครับ จะได้เสียบถูกนะ ขาวน้ำเงิน เอ้ย น้ำเงินคาดขาวเนี่ยเป็น pulser นะครับ ส่วนใต้ pulser ลงไปก็คือดำคาดขาวนี่เป็นสาย ground นะครับ เป็นสาย ground แล้วก็มาที่นิ้วชี้ผมนี่ข้างบนนี่เห็นไหมสีส้ม สีส้มนี่คือไฟเลี้ยงนะครับ สีส้มเนี่ยเป็นไฟเลี้ยงด้วยว่า ตัวนี้มันเป็นระบบDC CDI นะครับ DC CDI ก็คือไฟต้องเป็นไฟแปลงมาแล้ว ฉะนั้นสายสีส้มเนี่ยผมลากมาจากแผงชาร์จนะครับ เอามาจากแผงชาร์จ แสงชาร์จที่แปลงแล้วก็คือสีแดงนะครับ สีแดงไฟมันแปลงแล้วผมก็เอาสีส้มเนี่ยไปจ้ำกับสีแดงแล้วเอามาเข้ากล่องนะครับ เข้าสีส้มก็กลายเป็นไฟ DC นะครับ ก็เป็นไฟเลี้ยงกล่อง แล้วก็สีเหลืองด้านล่างใต้สีส้มลงไปนี่ ผมก็เอาไปที่คอยหัวเทียนนะครับ เอาไปที่คอยหัวเทียนนี่คือตำแหน่งของสายไฟเข้ากล่องสมาร์ทดีนะครับ ดูว่ามันอยู่ สภาพไหนนะครับ เดี๋ยวจะเสียบผิดนะครับ เนี่ย number นะครับ มี number แล้วก็ตำแหน่งสายให้เรียบร้อยนะครับ ก็ลองทำตามดูแล้วก็ test ไฟดูนะครับ test ไฟดูนะครับ ส่วนของผมนี่อันนี้ไม่ใช่ของเดิมมันนะ ผมก็สั่งมาเป็นคอยหัวเทียนนะครับ คอยซิ่งเขาว่านะผมก็ยังไม่ได้ใช้ก็มาทิ้งไว้อย่างนี้ย้ายของยังไม่มีเวลาได้จัดการนะครับ เพราะมั่วอยู่กับการปลูกหญ้าเพื่อที่จะ ทำตรงนั้นก่อนไอ้นี่ก็เดี๋ยวหลังการจัดการหญ้าเสร็จผมก็ค่อยจะมาทำแต่ถ้ามีโอกาสนะครับผมจะแขวนเครื่องแล้วก็มาดูด้วยกันว่าสตาร์ทแล้วมันเป็นยังไงมันติดให้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนทำนี่ก็โอ้โหวุ่นวายกันเยอะเพราะว่า เจ้าของเดิมเขาไปให้ร้านมาแล้วก็โซ่ราวลิ้นไม่ตรงรุ่นจังหวะจุดระเบิดมันไม่ถูกผมก็ไม่เคยหาไม่เคยมีข้อมูลตัวนี้ว่าโซ่มันเท่าไหร่ยังไงไปที่ร้านบางร้านเขาก็จะขายอย่างเดียวบอกเฮ้ยใส่กันได้ใส่กันได้จริงๆแล้วสแมัชแต่ละรุ่นใส่กันไม่ได้ก็มีนะครับ ก็มีนะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าใครตามดูก็จะเห็นว่าเขาใส่ จานโซ่ราวลิ้น สเตอร์จานโซ่ราวลิ้นนะเฟืองโซ่ราวลิ้นอ่ะเขาจะใส่มาเป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วตัวโซ่ราวลิ้นก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งมาใส่ทีนี้มันรอบมันไม่ได้พอยันหลายๆทีหลายๆทีเข้าพอรอบมันถึงมันก็ติดให้ทีหนึ่งนะครับมันก็มีปัญหาอยู่ถ้าอยากรู้ว่าตัวโซ่นะครับตัวโซ่ใช้กี่ข้อตัวฟันเฟืองยังไงเนี่ยไปดูในคลิปเก่าๆผมที่ทำไว้นะครับสำหรับสแมัชนะครับ ก็ คนที่ใช้สแมัชนะครับผมว่าสแมัชเป็นรถที่ใช้ดีนะเครื่องโอเคมากเลยผมชอบนะครับผมว่าเครื่องสแมัชโอเคแต่ว่าองค์ประกอบส่วนอื่นอาจจะไม่เตะตาเราเท่าไหร่แล้วก็ตัว body เองค่อนข้างจะมีปัญหาก็คือตัวไฟท้ายนะไฟท้ายมันขี้หักเพราะมันเอาไปสวมไว้กับ fairing เฉยๆทีนี้ผมอยู่วังเคียงคู่เนี่ยรถมันขึ้นเขามันมีหินขรุขระรุงรังก็ไฟท้ายหักนะครับเดือยมันหักมันก็หล่นนะครับมันก็หล่นนี่คือส่วนหนึ่งสำหรับ body มันที่มีปัญหาอยู่แต่ตัวเครื่องยนต์จริงๆผมว่าโอเคเลยสแมัชดีมากนะครับเดี๋ยวมาเล่าปัญหาให้ฟังให้ผมขึ้นโครงนี้ก่อนว่าเอ้ยมันมีผลอะไรยังไงคนที่ชอบคนที่ลองทำคนที่ขี่สแมัชแล้วจะติดใจฮะนะโอเคครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับผม